อย่าลืมติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะ เวลาคลิปมา จะได้ดูได้ไวๆนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ
แค่หนึ่งนาทีต่อจากนี้เราขาดกัน เธอไม่เหมือนเดิมฉันพูดจาไม่อยากฟัง ให้จบคืนนี้ถือว่ามันเป็นบาปกรรม ลืมมันได้แล้วก่อนฟ้าสางลับตะวัน ลืมมันให้ลงอย่าจะลืมมันให้ขาด จำดีแทบตายแต่สุดท้ายก็ต้องจาก รอยยิ้มของเธอมันประทับลงที่ปาก สิ่งที่เราทำไม่ใช่บุญถือว่าบาป หนึ่งนาทียังกับวินาทีจะลืมกันง่ายจริงๆ คบมาเป็นปีเรื่องแบบนี้ เธอดันใช้แค่หนึ่งนาที แค่หนึ่งนาที จนวันนี้แล้วฉันยังลืมไม่ได้สักที แค่หนึ่งนาที แค่หนึ่งนาทีทำเอา